สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำทริกเกอร์แสดงจำนวน kill บนหัวนะครับ kill ก็คือจำนวนที่เราฆ่าได้นะครับ โอเคจะเป็นไงไปดูกันเลยนะครับ ขอแนะนำเพจ Over Top Up รับเติมเกม Mini World และเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาถูกสะดวกและปลอดภัยสุดๆ สนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย ถ้าใครทำตามคลิปก่อนนะครับ ก็คือคลิปแสดงการนับการตายนะครับ มันก็จะง่ายเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนแค่เหตุการณ์นะครับ เปลี่ยนเหตุการณ์เป็นเอาชนะเป้าหมายนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเราฆ่าแล้วเราก็จะทำงานพวกนี้แล้วก็ไปเปลี่ยนข้อความนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเริ่มสอนกันใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่แรกเลย อย่างแรกนะครับก็ให้เพิ่มเหตุการณ์นะครับ ผู้เล่นเอาชนะเป้าหมาย การกระทำนะครับ เราต้องมาตั้งค่าตัวแปรนะครับ มาที่กำหนดการตั้งค่ามูลค่านะครับ ให้เราเลือกที่คลังฟังก์ชันผู้เล่น ตัวแปรส่วนตัวของผู้เล่นมูลค่า ตัวแปรนี้เราก็สร้างใหม่นะครับ เรามีนับการตายแล้วเรานับนับคิวอ่าแบบนี้ เราก็เลือกนะครับ ส่วนตรงเลขศูนย์นะครับ ก็ให้มาเปลี่ยนเป็นคลังฟังก์ชัน คณิตศาสตร์ การคำนวณเชิงตัวเลข มูลค่า มูลค่าก็คือมูลค่าตัวแปรของเราเมื่อกี้นะครับ เข้าตัวแปรเมื่อกี้ก็คือคลังฟังก์ชัน ผู้เล่น ตัวแปรส่วนตัวของผู้เล่นมูลค่า แล้วเราก็เลือกก่อน ว่าเป็นตัวแปรไหน อ่า จากนั้นบวกมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็พิมพ์ไปว่าบวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวแปรนะครับ จากนั้นเราก็มาสร้างการกระทำนะครับ การแสดงบนหัวเราเลยนะครับ มาที่แสดงข้อมูล การแสดงรูปภาพบนผู้เล่น จากนั้นเราก็เลือกนะครับ ตรงนี้ชดเชย y ด้วย ปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นความทึบอันนี้ก็แล้วแต่จะปรับนะครับ ใครอยากได้เท่าไหร่ก็เอา ผมเอาครึ่งหนึ่งแล้วกันก็คือ ห้าสิบ นะครับ ต่อไปเป็นชุดอักษร มาที่คลังฟังก์ชัน การเชื่อมต่อชุดอักษร อันนี้เราจะใช้ สอง ชุดเหมือนเดิมนะครับ มาที่ชุดแรกนะครับ ให้พิมพ์ข้อความนะครับ พิมพ์ว่า Q ก็ได้ K I L L เดี๋ยวใส่สีก่อนนะ ใส่สีแดงแล้วกัน แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่สี สีอะไรดี สีเหลือง พิมพ์เท่ากับ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่สี สีขาวแล้วกันนะครับ ลองดูนะครับ สีขาวนี่ก็คือสีของชุดอักษรตัวหลังนะครับ จากนั้นเรามาเลือกตัวอักษรข้างหลังนะครับ ตัวอักษรข้างหลังก็คือตัวแปรนะครับ ที่เราจะแปลงมาเป็นตัวอักษรนะครับ ให้มาที่ใช้ทั่วไปแล้วก็เปลี่ยนค่าตัวเลขเป็นชุดตัวอักษร แล้วก็เลือกมูลค่าเลือกคำฟังก์ชัน แล้วก็ไปเลือกตัวแปรของเรานะครับ ก็คือผู้เล่นตัวแปรส่วนตัวผู้เล่นมูลค่า เลือกตัวแปรนะครับ นับคิว เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดสอบดูแล้วกัน มา อันนี้จะยังไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองค่าดูกัน นี่ขึ้นแล้วนะครับ คิว เท่ากับหนึ่งนะครับ ค่าทุกอย่างก็จะขึ้นนะครับ นี่ เป็นไง เดี๋ยวลองแกะดู ไปไหน เอ่อ คิว สาม นะครับ คิว สี่ นะครับ คิว ห้า คิว หก ก็จะประมาณนี้นะครับในการทำทริกเกอร์นี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถนำไปใช้ในแบบได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย